พอสวัสดีค่ะ ว้าว เปิดกันเลย
มีอันนี้หนึ่งถุงนะ อ่ะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนมีอะไรบ้างนี่ อันนี้ปิดฝาด้วย เห็นไหม นี่ แล้วก็มีไม้พาย
อ่าฮะเอาน้ำก่อน
<laughs> นี่นะมันเป็นทรายแบบนี้ ก็เทลงไปเลย เท ลงไปในถังมันก่อน
ถึงนะ
ใช่แล้ว แล้วหนูก็เอาทรายเข้าไปในถุง เข้าไปในขวดนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน
เอามาดิเอามาดิเอามาที่
เอามาค่ะ อย่าพูดไม่พอนะ
เอามาค่ะ
นี่หมุนแล้วเอา อู้ เห็นไหม ทรายมันร่วงลงไปข้างในแล้ว เห็นไหม โอ้ เห็นไหม
โอเคมากันเลย
มันคนไม่ได้ดูสิทรายเป็นก้อนแล้วข้างล่างอ่ะ หนูจับขึ้นมาซิว่าทรายเปียกไหม
มันไม่เปียกดูสิ ทำไมมันไม่เปียกอ่ะ
เห็นไหมโอ้ ตักขึ้นมา เห็นไหมทรายไม่มีน้ำเลย
เฮ้ยเอามา
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่ามันมีเยอะ อย่าแย่งกัน
เอามาดิ
อันนี้ของอิงดอย ของอิงดาวนี่
โอ้ยไม่มีเลย
อ้าว นี่ อิงดาวหยอดลงในนี้สิ นี่
ของเธอนะของอิงดอยนะ
นี่ อิงดาวตักเอาเลย นี่ไง
ของเธอนะ
โอ้ดูสิ เป็นก้อนตรงนี้ อ้าว
ว้าวเป็นก้อนเลย
เห็นไหม เห็นไหมนะกอยดูสิ เก็บไว้เล่นครั้งต่อไปได้นะ ดู เดี๋ยวแม่ล้วงขึ้นมา
เปียก
นะ นี่ไง ทรายไม่เปียกน้ำ นี่ไง โอ้ นี่อยู่ดิ
ว้าว มันเป็นก้อนเลย ดูดิ เป็นก้อนเลย
ไหนกวักมาขึ้นมาดิ
อะตุ้ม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  มันเป็นอะไรเหมือนหัก หุย มันเป็นอะไรหมดอ่ะ หมุน ยังไม่เห็นเลย นี่จะอ่านจบ ว้าว สวยจังเลย ทำไม เต็มไป พ่อลงมาแล้วพ่อหนึ่งขาพ่อหนึ่งขา พ่อขา ดูทีน้ำ น้องขา
ยังไงล่ะ
พ่อขาน้ำ
เล่นอะไร อิงดาวเล่นอะไร
เล่นค่ะ
เล่นอะไรเหรอ
ชื่ออะไรเนี่ยบอกพ่อหรือยังว่านี่ชื่ออะไร
ตัวอะไรเนี่ย
พ่อมันเป็นคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรล่ะ
มันคือทรายทรายไม่เปียกเนี่ยขนาดเราเทลงไปในน้ำนะทรายมันยังไม่เปียกเลยดูดิเนาะ
ทรายเหรอ
อิงดอยกวักขึ้นมาทำได้เลยดูดิ
ดาวทรายอะไรลูกว้าว
ดู ค่ะ
ไทย
ทรายไม่เปียก
ทรายอะไรไม่เปียก
ทรายไม่เปียกน้ำไหนแม่ตูตักดูสิ
เราตักให้ มันแดง แดงเข้าปาก แดง ตา
ระวังมันเข้าตานะเข้าตาเข้าปากนะ
เฮ้ย
พอแล้วมั้งลูก
ยังค่ะ หนูคนไหน คนของไทย คนได้ผีจะโป๊ มันกันมา
พ่อหนึ่งไปไล่ผีตาโบเหรอ
ได้ไทย ไทยผีจะโป๊
มาแม่ดูหน่อย
ไม่เอาไม่
อ๋อแม่เป็นคนซื้อมาแล้วทำไมไม่ให้แม่เล่นด้วยเนี่ย อย่าขโมยของกันสิอิงดอย
ขโมยค่ะ ไม่ขโมยของเจ้า ขโมยของเจ้านะ
โอเค พี่อิงเอามาคืนแล้วไงลูก
ออกมา จะตักแก ไปขโมยแล้วขโมยแล้วบายบายไปขโมยแล้ว
ขโมยอีกแล้ว
บายบาย